เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เด็กๆทั้งหลาย แม่ดำแม่ดำอยู่นั่นนะคะเด็กๆทั้งหลายสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่อ้วน พี่อ้วนสวัสดีครับข้าวจี สามใบเถา เด็กๆทั้งหลายมีของมา ของขวัญปีใหม่เยอะเลยนะคะเยอะมากมายเลยนะคะนี่7 ลังใหญ่ๆเลยนะคะ ของขวัญปีใหม่เด็กๆนะคะปีนี้นะคะสิ้นปีนี้นะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะท่านส่งมานะคะ อาหาร6 ลังเลยนะคะ ลังละ4 ถุงนะคะ ถุงละกี่กิโล3 กิโลนะคะถุงละ3 กิโลเลยนะคะ6 ลังเลยนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยตื่นเต้นดีใจ ดีใจมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะแม่เกียงกราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้มากๆเลยนะคะท่านให้ความเมตตา ส่งอาหารนะคะเม็ดนะคะ มาให้ถึงกับ6 ลังเลยนะคะ6 ลังลังละ4 ถุงนะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะกราบขอบพระคุณท่านมากๆตื่นเต้นพูดผิดพูดถูกนะคะกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะปีใหม่นี้ขอให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุข พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะคะตลอดปีตลอดไปด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ และอีกอันนึงนะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะคะท่านอยู่ที่ระยองนะคะท่านได้ส่ง แฟบมาให้แม่เกียงไว้ซักผ้าเด็กๆซักผ้าแม่เกียงด้วยนะคะ ทั้งหมด6 ถุงเลยนะคะถุงละกี่กรัมดูก่อน ถุงละ 1,700 กรัมนะคะ โอ้ยแม่เกียงต้องกราบขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะและท่านเองก็ได้สั่งของมาให้แม่เกียงอีกเยอะแยะมากมายของยังไม่ถึงนะคะ แม่เกียงกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะขอให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงพบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดปีตลอดไปนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ เด็กๆทั้งหลาย <laughs> มีแต่ของแมวไม่มีของหมา <laughs> หมารอก่อนนะเดี๋ยวคงมีมานะลูกนะ หมารอก่อนนะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ดูถังแก๊สของเรากินข้าว <laughs> พิกกี้ ถังแก๊สกินข้าวนะคะ แม่เกียงทำสายรุ้ง สายรุ้งปีใหม่วันคริสต์มาสนะคะ นี่ แล้วก็หน้าบ้านนี้นะคะ ทำสายรุ้งนะคะ ไปถึงนู่นเลยนะคะ แล้วก็นี่นะคะ สวยงามนะคะ แม่เกียงทำเองคนเดียวเลยนะคะ ในบ้านนะคะ ทำเองคนเดียวเลย ความสุขที่สุดเลยนะคะ ที่สุดของที่สุด <laughs> เกียร์ทำคนเดียวเลยนะคะ เนี่ย อันเนี้ยขึ้นติดเองคนเดียวเลยนะคะ เพื่อจัดฉลองวันคริสต์มาสกับเด็กๆกันนะคะ เดี๋ยวต้องเตรียมตัวเด็กๆ แต่งชุดสวยๆ ในวันคริสต์มาสนะคะ ซานต้าน้อยมาแล้วซานต้าน้อย <laughs> ซานต้าน้อยมาแล้ว โอ้โห ไม่รู้จะหล่อหรือจะสวยกันแน่เนี่ยเฮ้ย น่ารักมากเลย น่ารักมากๆเลยลูก นี่ วิเศษมารับของนะครับ มารับของที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้ครับ เยอะแยะมากมายเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ดีใจมากๆเลย ท่านให้ความเมตตานะคะ แม่เกียงไม่รู้ว่าท่านคนนี้เป็นใครนะคะ ที่ส่งมาให้แม่เกียงนะคะ ไม่รู้ว่าท่านเป็นใครแม่เกียงกราบขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะ ที่ส่งของมาให้นะคะ ส่งอาหารให้กับเด็กๆนะคะ เยอะแยะมากมายเลย ดีใจที่สุดเลยนะลูกนะ ดีใจจังเลย เสียน่ารักมากเลยลูก สวัสดีค่ะ แฮปปี้วันคริสต์มาสนะคะ <laughs> ซานต้าน้อยยังใส่ให้ไม่หมดนะคะใส่ยากมากเลยแต่ละคนนี่ เข้าใหม่แล้วก็พิเศษนะคะซานต้าแล้วมีใครอีก กล้วยไข่ กล้วยไข่นะคะ นี่นี่นี่กลัวได้จนจับใส่เสื้อมองใหญ่เลยนี่มาดีมาดูนี่ โอ้ยหมอนวดน้อยของเรานะคะสตาร์นะคะใส่ชุดน่ารักมากเลย สนับสนุนชุดโดยคุณตาหมอและคุณยายนะคะ ขอบพระคุณท่านทั้งสองมากๆเลยนะคะ น่ารักมากเลยนี่ใครอีกให้ดูสิ่งนี้ก่อนนะคะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ดูเดี๋ยวหลุดหมดนะคะ นี่ข้าวสุกข้าวสุกเอ้ย ข้าวสุกไหนโชว์ความหล่อหน่อยสิลูก ข้าวสุกครับไหนดูสิ เงยหน้าขึ้นหน่อย เงยหน้าขึ้นหน่อย อ่ะโชว์ความหล่อหน่อยเร็ว โอ้โห แล้วนี่ใครใบบุญลูกใบบุญ ใบบุญเอ้ย แล้วก็อีกคนไปไหนเนี่ย ไม่ ไม่ น่ารักมากเลยลูก สตาร์น้อย <laughs> น่ารักมากๆเลย ใบบุญ ใส่ให้ไม่หมดนะคะใส่เสร็จวิ่งหนีกันหมดเลยนะคะไปไหนเราก็ไม่รู้หายไปกันหมดเลย ใส่เสร็จวิ่งหนีกันหมด ตามหายายสตรอง <laughs> โอ้ยลูกเอ้ยใส่ชุดให้สวยๆหลุดหมดเลยลูก กว่าจะใส่เสร็จคนนึงนะคะอีกคนนึงก็วิ่งหนีหาย ตามหากว่าจะเจอ โอ้ยแล้วก็หลุดกันใหม่หมดเลยเนี่ยใส่ยากมากเด็กๆเนี่ย จะให้สวยๆสักหน่อยลูก ไปโน่นแล้วไปโน่นแล้วไปโน่นแล้ว ยายใบตองก็ใส่ไม่ได้หลุดหมด ใส่ให้เสร็จหลุดหมดก็จะได้ถ่ายคลิป <laughs> เอ้ยตามหาลูกเอ้ยน่าแต่ละคนนี่น่าลูกเอ้ยอ่ะสวยยังลูกสวยยัง สวยแล้ว สวยแล้ว น่ารักมากเลยอยู่ที่เนี่ย น่ารักมากๆเลยลูก <laughs> น่ารักมากเลยนะคะดูดูดู ดู เห็นไหมถ้าอยู่นิ่งก็น่ารักเห็นไหม อยู่นิ่งก็น่ารักเห็นไหมเห็นไหมคะ สวยจังเลยลูกสาวอ่ะสแตมไปใส่ชุดปะ อ่ะ โอ้ย <laughs> ไปนู่นแล้ว <laughs> มันจับปูใส่กระด้งเฮ้ยดีดไปนู่นแล้วใส่ยังไม่หมดนะคะยังเหลือเยอะเลยใส่ยังไม่หมด ใส่แล้วก็วิ่งหนีแล้วก็ถอดกันหลุดนะคะไปแล้วเจ้าสแตม โอ้ยนี่สตรองน่ารักมากๆเลย ดูนะคะเนี่ยคุณตาคุณยายซื้อมาให้เยอะแยะเลยดูสิลูกใส่กันไม่หมด เดี๋ยวก็ใส่ทีละค่อยๆใส่นะคะค่อยๆใส่ ไม่งั้นเด็กๆ <laughs> ตื่นเต้นกันไง กลัวเมื่อกี้สแตมกระโดดโยงไปหนีหายไปไหนแล้วไม่รู้น่ะ เนี่ยสาวน้อยของเราสวยมากเลยเนี่ยสวยมากเลย เนี่ย โอ้ย <laughs> น่ารักมากเลยชุดนี้พอดีเลย ชุดเล็กสุดนะคะเนี่ยน่ารักมากเลย เนี่ยโอ้โหจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ หล่อมากเลย เฮ้ยใส่หมวกเหมือนแม่ไหม <laughs> หล่อมากเลยลูกเข้าสู่ โกรธนะคะโกรธ นี่ข้าวใหม่นะคะ มาทีละคน <laughs> มาทีละคนนะคะข้าวใหม่ ข้าวใหม่น่ารักมากเลยเดี๋ยวมาทีละคนนะคะ นี่ใบบุญน้อยของเราน่ารักไหมเอ่ย ใบบุญ น่ารักมากๆเลย <laughs> น่ารักมากเลยลูกอยู่นิ่งๆหน่อยสิคะอยู่นิ่งๆหน่อยลูก <laughs> น่ารักมากๆเลยคุณยายอะนะคะท่านเป็นคนที่ชอบของสวยงามนะคะท่านชอบให้เด็กๆแต่งตัวนะคะท่านก็ซื้อมาเยอะแยะเลยนะคะอยากให้เด็กๆแต่งตัวสวยๆนะคะ เด็กๆก็ไม่ให้ความร่วมมือเท่าไหร่ ดูหน่อยสิลูกน่ารักมากเลยเหมือนตุ๊กตาเลยลูก อีเหมือนตุ๊กตาเลย ใบบุญนะลูกตาโตมากเลยนะคะ เหมือนตุ๊กตาน้อยเลย โอ้ยมีขาตั้งกล้องได้ดีมากๆเลยนะคะขาตั้งกล้องเนี่ย แบบว่าตั้งแล้วถ่ายได้เห็นมุมกว้างดีมากๆเลยนะคะ ต้องขอบคุณขาตั้งกล้องมากๆเลยนะคะขอบคุณชุดสวยๆจากคุณตาหมอและคุณยายนะคะ อ่ะไป มาถึงยายสตาของเรานะคะหมอนวดน้อย น่ารักมากเลย <laughs> น่ารักมากๆเลย ดูสิลูกดูสิ แต่ละคนน่ารักมากๆเลย ดูข้างหลังหน่อย นี่ข้างหลังนะคะ น่ารักมากเลย ไม่ยอมเงยหน้าก้มหน้าอย่างเดียว <laughs> ก้มหน้าอย่างเดียวเลย <laughs> มาถึงยายใบตอง ยายใบตองจอมแสบของเรา ไม่ยอมนะคะใส่เสื้อยากมาก ดูดูดู <laughs> เอ้ยไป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  ไม่ยอมนะคะไม่ยอม สาวน้อยของเราสตรอง น่ารักอีกแล้วนี่ให้ดูทีละคนแบบนี้นะคะ <laughs> ไม่งั้นก็จะไม่เห็นนะคะ ให้ดูทีละคนนะคะไม่งั้นไม่เห็นเลยนะ น่ารักมากเลย ยายสตรองของเรานะคะ โน่นเห็นแวบๆอยู่ข้างหลัง ไอ้เจ้าสแตมนะคะเดี๋ยวเจ้าแตมมาโชว์นะคะ <laughs> น่ารักมากเลย คนนี้เขาไม่ดื้อนะคะสาวน้อยคนนี้ไม่ดื้อ ไม่ดื้อ ดูสิเนี่ย น่ารักจริงๆ ไม่เหมือนเจ้าใบตองใบตองเนี่ยซน ไม่ยอมเลยใบตองอ่ะ น่ารักมากเลยลูก แจม <laughs> แจมนิ่งหน่อย <laughs> แจมนิ่งหน่อย แจมไม่นิ่ง แจมแจม <laughs> แจมสแตมไม่นิ่งสแตมไม่นิ่ง <laughs> สแตมไม่นิ่งนะคะได้เท่านี้นะสแตม ต่อด้วยคุณชายวิเศษของเรานะคะ หล่อมากคุณชายวิเศษ หล่อมากๆเลย นี่หล่อมากๆเลยนะคะ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับ ขอทุกท่านมีแต่ความสุขนะครับ <laughs> จะถึงปีใหม่แล้วขอทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ปีใหม่นี้ขอทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับผม มีความสุขมากๆนะครับ หล่อมาก